มันจะมีอยู่ปัญหาหนึ่งที่คนอยากสร้างนิสัยใหม่เนาะแต่ทำไม่ประสบความสำเร็จก็คือทำให้มันยาก คุณลองคิดดูดิ คุณอยากจะออกกำลังกายใช่ไหม แต่เสื้อผ้าอยู่ชั้นสองรองเท้าอยู่ในลิ้นชัก ถุงเท้าอยู่ในตะกร้าอย่างเงี้ย แบบอยู่คนละทิศคนละทางเลย จากคนที่โคตรขี้เกียจอะอยู่ดีๆแบบ จะไปหาเสื้อผ้า จะไปหารองเท้า จะไปหาถุงเท้านะ ไม่เอาอะขี้เกียจเหนื่อยกว่าจะหาของครบแต่ละอย่าง หรือคุณจะอ่านหนังสืออะหนังสือเก็บไว้ในตู้กระจกอย่างดีเลยนะ จะอ่านแต่ละทีนี่จะต้องเตรียมเก้าอี้ จะต้องปัดฝุ่น จะต้องเปิดลิ้นชัก จะต้องหยิบหนังสือออกมาวางแล้วอ่านอะ โอกาสที่มันจะทำอะยากมาก เพราะว่าสมองเราอะมันขี้เกียจไง มันแบบเฮ้ยมันยากจังเลยอะไม่ทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย วิธีที่จะสร้างนิสัยให้ง่ายที่สุดนะทำให้มันง่ายเข้าไว้ครับ ถ้าคุณจะออกกำลังกายนะ ให้เอาถุงเท้ากับรองเท้าเอาไว้ใกล้กัน หรือว่าชุดกีฬาเอามาไว้ใกล้ๆกันเลย จะได้ไม่มีข้ออ้างปุ๊บ พออยากออกกำลังกายปุ๊บคุณก็แค่เดินไปใส่เสื้อผ้าใส่ถุงเท้าใส่รองเท้า ออกไปวิ่งแค่นั้นเลยง่าย หรือว่าใครจะอ่านหนังสือ หรือว่าใครอยากจะอ่านหนังสือเนาะเอาหนังสือมาวางไว้บนโต๊ะ มีเก้าอี้มีทุกอย่างพร้อมแล้วอะจะอ่านหน้าไหนก็เอาที่ขั้นหนังสือวางไว้อะมาถึงปุ๊บเปิดอ่านได้เลย เนี่ยถ้าคุณทำให้มันง่ายแบบนี้นะ โอกาสที่คุณจะสร้างนิสัยใหม่ได้นะโคตรง่ายเลย อย่าลืมลองเอาไปทำดูกันนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเซฟไว้ดูซ้ำได้เลยนะครับ